ครับสวัสดีทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สัมมนาออนไลน์ครับโอกาสทางธุรกิจของนวัตกรรม ageLOC นะครับสัมมนาวันนี้เนาะนั่นก็คือเรื่องราวของนวัตกรรม ageLOC นั่นเองครับ โดยนวัตกรรม ageLOC ครับต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์นะที่มีมูลค่ากว่า 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยครับหรือคิดเป็นเงินไทยนะกว่า 300,000 ล้านบาทเลยนับตั้งแต่เปิดตัวจนถึงปัจจุบันนะโอ้โหแบรนด์นี้แบรนด์ ageLOC ครับมีค่าไปแล้วกว่าหมื่นล้านเหรียญสหรัฐหรือกว่า 300,000 ล้านบาทเลยทีเดียวแล้วทำไม ageLOC จึงเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าที่สูงมากถึงขนาดนี้ครับ ย้อนประวัติกันไปก่อนเลยนะครับย้อนกลับไปเมื่อ 12 ปีที่แล้วครับในปี 2008 ครับเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการค้นพบนวัตกรรม ageLOC นะครับโดยในปี 2008 ครับนูสกินได้ค้นพบกับสารตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเอนไซม์ RNOX ครับซึ่งเจ้าเอนไซม์ RNOX นี้เป็นเอนไซม์ก่อความแก่ชราครับย้ำอีกครั้งมันคือเอนไซม์ก่อความแก่ชรานั่นแปลว่ามันเป็นเอนไซม์หรือสารที่ไม่ดีนั่นเองครับแล้ว RNOX พบตอนไหนยังไงบ้างครับ พบว่าครับ RNOX จะพบน้ำเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเมื่อเราอายุมากยิ่งขึ้นครับและเรามาลองวัดนะ RNOX ในกลุ่มคนสุภาพสตรีนะที่อายุเท่ากันคือในวัย 55 ปีครับแต่ว่าคนในวัย 55 ปีเนี่ยบางคนก็จะดู แก่กว่าวัยบางคนก็ดูเท่ากับวัยบางคนก็ดูอ่อนกว่าวัยนะครับซึ่งพบว่ากลุ่มคนอายุ 55 ปีเนี่ยหากว่าเขามี RNOX ที่เยอะเขาจะดูแก่กว่าวัยถึง 7 ปีเลยครับแต่ถ้าเขามีระดับของ RNOX ที่ต่ำเขาจะดูอ่อนกว่าวัยถึง 7 ปีเลยนั่นจึงแปลว่าเจ้า RNOX เนี่ยมันคือสารแห่งความแก่ชราอย่างแท้จริงครับ นี่เป็นการศึกษานะจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเลยนะครับย้ำอีกครั้งว่าคนที่มี RNOX มากจะดูแก่กว่าอายุจริง 7 ปีและคนที่มี RNOX น้อยจะดูอ่อนกว่าอายุจริง 7 ปีครับ วิจัยกันให้เห็นชัดกันไปอีกนะครับว่า RNOX จะยิ่งเพิ่มขึ้นตอนไหนคือจะเพิ่มขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นครับและอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ RNOX เพิ่มสูงขึ้นได้นั่นก็คือการที่เราเจอกับแสงแดดแสง UV นั่นเองครับจะเห็นเลยว่ายิ่งเราเจอแสงแดดมากขึ้นเท่าไหร่ RNOX ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแบบนี้เลยครับ ย้ำอีกครั้ง RNOX จะเพิ่มขึ้นด้วย2ปัจจัยสำคัญเลยคือ 1 เมื่อเราอายุมากขึ้น RNOX จะเพิ่มขึ้นและ 2 เมื่อเราเจอแสงแดดเยอะๆเยอะๆ RNOX ก็จะยิ่งมากขึ้นครับและ RNOX ย้ำอีกครั้งมันคือสารก่อความแก่ชรานั่นเอง แล้ว RNOX เกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะคราวนี้เราจึงวิจัยกันต่อครับและใน 3 ปีต่อมาในปี 2011 เราพบว่าเจ้า RNOX นี้มันถูกสร้างขึ้นมาครับจากหน่วยพันธุกรรมหน่วยหนึ่งของเราที่มีชื่อว่ากลุ่มยีนแห่งความแก่ชราครับ ขออภัยที่บอกว่า 3 ปีนะแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับใน 1 ปีต่อมาในปี 2009 นะครับเราก็ได้ค้นพบครับกับ กลุ่มยีนแห่งความแก่ชราครับซึ่งเป็นตัวที่สร้างเจ้าเอนไซม์ RNOX หรือสาร RNOX นี้ขึ้นมานั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราค้นพบแล้วว่าโอ้โห RNOX นี้มันเกิดจากกลุ่มยีนแห่งความแก่ชราเพราะฉะนั้นหากเราต้องการลดปริมาณ RNOX ในร่างกายเราก็ต้องไปจัดการที่กลุ่มยีนแห่งความเสื่อมชราครับ แล้วยีนคืออะไรครับพาทุกท่านมาดูกันที่ VTR นี้เลยหากเราหยิบอวัยวะของเราออกมาสักอย่างหนึ่งแล้วผ่าอวัยวะนั้นออกครับเราจะเจอกับหน่วยประกอบย่อยๆของอวัยวะเป็นวงกลมใสๆแบบนี้ที่เรียกว่าเซลล์นับล้านเซลล์เลยเจาะลึกลงไปในเซลล์ครับจะเจอเมล็ดของเซลล์สีน้ำตาลแบบนี้ที่เรียกว่านิวเคลียสและหลังจากนั้นครับเราเจาะลงไปในนิวเคลียสเราเจอกับปาท่องโก๋สีม่วงน้ำเงินแบบนี้ที่เรียกว่าโครโมโซมนั่นเองแล้วก็เจาะลึกลงไปครับใน โครโมโซมเรายืดมันออกมาเป็นสายยาวๆจะเรียกมันว่า DNA ครับและแต่ละท่อนเล็กๆเล็กๆเล็กๆของเจ้าสายเกลียวยาวๆนั้นก็จะเป็นสายเกลียวสั้นๆแบบนี้ซึ่งเราจะเรียกมันว่ายีนนั่นเองครับซึ่งกลุ่มยีนนั้นก็จะมีแตกต่างกันไปมากมายหลายๆกลุ่มเลยโดยเราสามารถแบ่งกลุ่มยีนออกได้เป็น2กลุ่มหลักๆครับก็คือกลุ่มยีนแห่งความแก่ชราและกลุ่มยีนแห่งความอ่อนเยาว์นั่นเองครับกลุ่มยีนแห่งความอ่อนเยาว์ก็จะสั่งการผลิตสารต่างๆที่ทำให้เราอ่อนเยาว์ไม่ว่าจะเป็นสารอย่างกลูตาไทโอนสารอย่างคอลลาเจนที่ทำให้ผิวของเราทั้งขาวใสนุ่มเด้งนะครับเต่งตึงหรือว่าสารต่างๆที่ทำให้ร่างกายมีพลังงานดีล้างพิษดีฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองดีเผาผลาญไขมันได้ดีสร้างกล้ามเนื้อได้ดีแบบนี้เป็นต้นในขณะที่กลุ่มยีนแห่งความแก่ชราก็จะสั่งให้เกิดสารที่มีฤทธิ์ตรงกันข้ามเลยเช่นเจ้าสารอาร์นอกแบบนี้เป็นต้นแหละครับซึ่งเจ้าสารนี้ก็จะทำให้ผิวพรรณของเราแห้งเหี่ยวมีริ้วรอยหมองคล้ำแล้วกลุ่มยีนแก่ชราก็ยังสั่งให้การให้เกิดสารอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นสารที่ทำให้กล้ามเนื้อสร้างน้อยลงแต่สะสมไขมันมากขึ้นสร้างพลังงานน้อยลงล้างพิษแย่ลงแบบนี้เป็นต้นนั่นคือเจ้าความร้ายของกลุ่มยีนแก่ชราครับ แล้วความล้ำหน้าของการวิจัยของนูสกินที่ยิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับนั่นก็คือเราสามารถวิจัยให้เห็นการแสดงออกของยีนเนี่ยด้วยตาเปล่าของเราเลยผ่านแผ่นยีนชิปแบบนี้ครับจะเห็นแผ่นสีน้ำเงินแบบนี้ก่อนแต่เมื่อเราไปเข้าเครื่องอ่านผลมันจะแสดงออกมาเป็นสีแดงเขียวแบบนี้ครับซึ่งคนที่อ่อนเยาว์กับคนที่แก่ชราเนี่ยก็จะมีรูปแบบของสีสันที่แตกต่างกันไปอย่างที่เห็นจากรูปนี้เลยคนที่แก่ชรากลุ่มยีนแผ่นยีนด้านบนสีแดงด้านล่างสีเขียวแต่แผ่นยีนชิปของคนอ่อนเยาว์ด้านบนสีเขียวด้านล่างสีแดงเนาะจะเห็นได้เลยว่าคนแก่ชราและอ่อนเยาว์มีการแสดงออกของยีนที่แตกต่างกันและดัน การแสดงออกของยีนที่แตกต่างกันนี้นั่นเองครับจะส่งผลให้กระบวนการต่างๆของร่างกายแตกต่างกันไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างพลังงานครับหรือก็คือการทำงานของโรงพลังงานในร่างกายที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียนั่นเองครับการล้างพิษก็แตกต่างกันการเผาผลาญไขมันก็แตกต่างกันการสร้างกล้ามเนื้อก็แตกต่างกันการปกป้องซ่อมแซมตัวเองก็แตกต่างกันเมื่อการแสดงออกของยีนต่างกันรวมไปถึง ผิวพรรณของเราด้วยครับเมื่อการแสดงออกของยีนแตกต่างกันโครงสร้างผิวก็แตกต่างกันความยืดหยุ่นของผิวก็แตกต่างกันเพราะว่าการสร้างคอลลาเจนมากน้อยไม่เท่ากันนั่นเองความชุ่มชื้นก็แตกต่างกันการสร้างเม็ดสีก็ไม่เหมือนกันการสร้างเซลล์ผิวใหม่ก็เร็วก็ช้าแตกต่างกันไปนั่นเป็นเพราะว่าย้ำอีกครั้งเป็นเพราะว่าการแสดงออกของยีนที่แตกต่างกันนั่นเองครับ และย้ำและไปดูประวัติของ ageLOC กันต่อเลย 2008 เจอเจ้าสารแก่ชราสารก่อแก่ที่เรียกว่า R-NOx 2009 ค้นพบครับว่าเจ้า R-NOx ที่เกิดจากกลุ่มยีนแห่งความแก่ชราหรือกลุ่มยีนแห่งความเสื่อมชรานั่นเองและในปี 2011 ครับเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญอีกครั้งเลยนั่นก็คือการที่นูสกินครับได้ซื้อหนึ่งในสถาบันที่ครอบครองข้อมูลยีน ข้อมูลด้านการแสดงออกของยีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับนั่นคือสถาบันวิจัย LifeGen Technology ครับโดยประวัติของ LifeGen นั้นต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะครับนั่นเพราะว่า LifeGen ถูกก่อตั้งโดย 2 ท่านนี้เลยด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับก็คือดร.โทมัส พรอล่าและด้านขวามือของทุกท่านที่ใส่แว่นนั่นก็คือดร.ริชาร์ด ไวดัชนะครับสองท่านนี้เนี่ยทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการแสดงออกของยีนเนี่ยมายาวนานกว่า 40 ปีแล้วครับทุกท่านอาจจะเห็นประวัติของ LifeGen นะว่าถ้าไป search ประวัติดูเนี่ยจะเห็นว่าก่อตั้งในปี 2000 เอ๊ะนั่น LifeGen ก็ต้องวิจัยมาแค่ 20 ปีสิเพราะนี่ปี 2020 แต่จริงๆแล้วครับดร.โทมัส พอลล่ากับดร.ริชาร์ด ไวดัชเนี่ยวิจัยเรื่องการแสดงออกของยีนเนี่ยมาตั้งแต่ปี 1980 แล้วครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ก่อตั้งเป็นบริษัทหรือสถาบัน LifeGen เท่านั้นเองเนาะแต่จริงๆวิจัยมาตั้งแต่ปี 1980 แล้วเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าฐานข้อมูลยีนของ LifeGen เนี่ยมีการวิจัยมายาวนานกว่า 40 ปีแล้วครับ แล้วตลอด 40 ปีที่วิจัยมาเนี่ยโอ้โห LifeGen ครอบครองฐานข้อมูลการแสดงออกของยีนใหญ่ขนาดไหนล่ะต้องบอกเลยว่านับตั้งแต่นูสกินนะครับซื้อ LifeGen จนถึงตั้งแต่ปี 2011 แล้วก็นับนะมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยพบว่ากับปัจจุบันนูสกินกับ LifeGen เนี่ยครอบครองข้อมูลด้านการแสดงออกของยีนร่วมกันกว่า 333 ล้านข้อมูลด้านการแสดงออกของยีนครับเยอะขนาดนี้ต้องบอกเลยว่า LifeGen และนูสกินครับคือหนึ่งในผู้ครอบครองข้อมูลการแสดงออกของยีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ และที่สำคัญครับด้วยการที่นูสกินซื้อ LifeGen แล้วนั่นหมายความว่าข้อมูลยีนตลอด 40 ปีของ LifeGen ย่อมตกเป็นของนูสกินแต่เพียงผู้เดียวครับจากนั้นนูสกินก็ได้นำข้อมูลการแสดงออกของยีนนี้มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรม ageLoc นั่นเองครับที่จะดูแลแตกต่างกันไปในแต่ละเรื่องอย่างที่ทุกท่านเห็นเมื่อสักครู่แล้วอย่างผิวก็มีทั้งเรื่องของการสร้างคอลลาเจนเรื่องของความขาวใสเรื่องของการสร้างเซลล์ผิวใหม่อย่างกระบวนการภายในร่างกายก็มีทั้งในเรื่องของการสร้างพลังงานนะครับล้างพิษปกป้องซ่อมแซมเผาผลาญไขมันสร้างกล้ามเนื้อนั่นก็มาจาก ข้อมูลด้านการแสดงออกของยีนทั้งสิ้นครับและการวิจัยของ นูสกินนั้นก็ออกผลิตภัณฑ์ ageLOC มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกๆ 1-2 ปีถึง 2 ปีเลยนะครับ ปี 2009 ageLOC Transformation 2010 ageLOC Galvanic System 2 2011 ออกมา 2 ผลิตภัณฑ์เลยครับ นั่นคือ ageLOC Galvanic Body และ ageLOC R Square 2012 ครับ ออก ageLOC True Face Essence Ultra มา 2013 ออก ageLOC TR90 2015 เป็น ageLOC Y-Span 2016 เป็น ageLOC Me 2018 เป็นนวัตกรรมในการล้างหน้าและฟื้นฟูคอลลาเจนในขั้นตอนเดียวกันนะครับ ageLOC LUMISPA 2019 เป็น ageLOC Galvanic ตัวใหม่ แล้วก็มี Nutriol และ Power Mask ด้วย และปี 2020 นี้ทุกท่านเตรียมจะพบกับ ageLOC Boost เลย และ นอกจาก ageLOC Boost แล้วพรุ่งนี้พบกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่เลยนะ นั่นคือ ageLOC True Face Essence Ultra ตัวใหม่นั่นเองนะที่จะเปิดจำหน่ายในวันพรุ่งนี้นะครับด้วยการที่ ageLOC นะมีงานวิจัยออกมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับ จึงได้รับรางวัลการันตีมากมายเลยอย่างที่ทุกท่านเห็นนะตรงแถบด้านบนตรงนี้เลยนะครับโอ้โหหลากหลายรางวัลการันตีเลย แล้วก็ได้ถูกนะตีพิมพ์และพูดถึงนะครับในนิตยสารชื่อดังระดับโลกอย่างมากมายอย่างที่ทุกท่านเห็นในแถบด้านล่างตรงนี้เลยนะครับในนิตยสารชื่อดังระดับโลกก็ได้เอ่ยแล้วว่า ageLOC นั้นถือว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมความงามและสุขภาพระดับโลกอย่างแท้จริงครับ เอาล่ะ และคราวนี้มาดูเบื้องหลังของ ageLOC กันบ้างว่าโอ้โหกว่าจะออกมาเป็น ageLOC นั้น มีการวิจัยและพัฒนาที่มากมายขนาดไหนนะครับ โดยครับนูสกินนั้นมีศูนย์วิจัยด้านการต่อต้านความเสื่อมชราเป็นของตัวเองเลย ทั้งที่เมืองโพรโวสหรัฐอเมริกาและก็ในประเทศจีนด้วยครับ โดยในส่วนของสหรัฐอเมริกาครับที่เมืองโพรโวนั้น ศูนย์วิจัยที่อเมริกานั้นใช้เงินลงทุนในการสร้างไปกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐครับหรือกว่า 30,000 ล้านบาท แล้วก็มีพื้นที่ในการวิจัยกว่า 22,000 ตารางฟุต เพื่อใช้เป็นพื้นที่สำหรับวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับแล้วก็มีห้องแลบนะหรือห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์อันทันสมัย เพื่อพัฒนาและประเมินประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีการทดสอบครับ 70,000 ขั้นตอนต่อปีย้ำนะครับว่าต่อปีนะไม่ใช่ว่า ageLOC ออกมาตั้งแต่ปี 2008 ถึงปัจจุบันมี 70,000 ขั้นตอน แต่มันคือ 70,000 ขั้นตอนต่อปีครับ ปัจจุบันเนี่ย ageLOC และนูสกินวิจัยไปแล้วกี่ขั้นตอนก็เอา 70,000 เนี่ยคูณ 12 เข้าไปนะครับ ที่มีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ถึงย้ำอีกครั้ง 70,000 ขั้นตอนต่อ 1 ปีนะครับ ด้วยความเชี่ยวชาญกว่า 30 ปีของนูสกินและกว่า 40 ปีของ LifeGen ครับทำให้นูสกินนั้นเป็นผู้นำด้านการต่อต้านความเสื่อมชราอย่างแท้จริง และเป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลด้านการแสดงออกของยีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ และ นี่คือของอเมริกาที่เมืองโพรโวแต่ของจีนเขาบอกว่าใหญ่กว่านี้อีกนะ โดยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีพื้นที่ศูนย์วิจัยทั้งหมดคิดเป็นสนามฟุตบอลเนี่ย4สนามฟุตบอล แต่ของประเทศจีนเนี่ยบอกเลยว่าคิดเป็นพื้นที่สนามฟุตบอลถึง 6 สนามฟุตบอลเลยครับโอ้โหเรียกเลยว่าศูนย์วิจัยด้านการต่อต้านความเสื่อมชราของนูสกินนั้น ยิ่งใหญ่มากๆ ทั้งในสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนเลยครับ อันนี้พาไปดูอีกหนึ่งสิ่งครับนั่นก็คือเครื่องไม้เครื่องมือในห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ของนูสกินนั่นเองนะแต่ถ้าวันนี้จะพาทุกท่านเนี่ยไปดูกันให้ครบเลยนะถึงทุกเครื่องมือเนี่ยเดี๋ยวสัมมนาเราจะจบกัน3 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราหยิบมาให้ทุกท่านเนี่ยดูกันสัก2เครื่องมือแล้วกันนะครับ เครื่องมือแรกมีชื่อว่า Impact 2 ครับเครื่องนี้ทำอะไรเครื่องนี้มีมูลค่ากว่า20ล้านบาทเลยนะครับโดยเครื่องมือนี้เนี่ยนอกจากจะใช้ในการวิจัย ของนูสกินแล้วจริงๆเครื่องมือนี้เขาใช้ในระดับที่วิจัยในการค้นหายาใหม่แล้วก็วิจัยในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์เลยนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการสืบหา DNA นั่นเองเนาะนิติวิทยาศาสตร์ แต่เมื่อนูสกิน ageLOC นำมาใช้ก็คือนำมาใช้ในการวิเคราะห์หาโครงสร้างครับโมเลกุลของสารใหม่ๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็นสารที่ดูแลผิวหรือสารที่เป็นสารอาหารดูแลสุขภาพนะครับและหากย้อนไปถึง 6S ที่ทุกท่านรู้จัก 6S ของนูสกินเนี่ยมาตรฐาน 6S ประกอบไปด้วย S ที่ 1 Selection คัดเลือกสารที่ดีที่สุด S ตัวที่ 2 Sourcing หาแหล่งพันธุ์ที่เป็นธรรมชาติ 100% S ตัวที่ 3 Specification วิเคราะห์หาโครงสร้างสารอย่างจำเพาะเจาะจง S ตัวที่ 4 Standardization นะครับทำให้ ทุกล็อตทุกขวดหรือทุกเม็ดของสารเนี่ยมีสารสำคัญเท่ากันทุกล็อตทุกขวดทุกเม็ด S ตัวที่ 5 คือ Safety ความปลอดภัยและ S ตัวที่ 6 คือ Substantiation คืองานวิจัยทางคลินิกหรือทางวิทยาศาสตร์นะครับต้องบอกแล้วว่า Impact 2 นี้มีความสำคัญกับ S ตัวไหนครับ S ตัวที่ 3 นั่นเองเนาะนั่นคือเรื่องของ specification เพราะเครื่อง Impact 2 นี้ใช้ในการวิเคราะห์หาโครงสร้างโมเลกุลของสารใหม่อย่างจำเพาะเจาะจงเลยทั้งสารดูแลผิวและสารอาหารดูแลสุขภาพด้วยครับ และเครื่องมือนี้เองจึงทำให้นูสกินนั้นเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงครับไปดูกันอีกหนึ่งเครื่องมือมีชื่อว่า ICP-MS ครับเครื่องมือนี้มูลค่าเกือบ10ล้านบาทเลยทีเดียวนะโดยใช้ในการตรวจหาโลหะหนักครับ โดยความสามารถในการตรวจหาโลหะหนักของเจ้าเครื่อง ICP-MS นั้นสามารถตรวจหาโลหะหนักได้ครับแม้มีโลหะหนักแค่1ส่วนในสารอาหารหรือสารดูแลผิวเนี่ย1ล้านล้านกรัมยกตัวอย่างเช่นเราจะตรวจหาโลหะหนักในน้ำมันปลาเนาะเช่นน้ำมันปลาที่อยู่ในไวสแปนนั่นเองเนาะถ้าเราจะตรวจหาโลหะหนักเนี่ยโอ้โหต้องตรวจหาแบบเข้มข้นมากๆเพราะเราจะต้องไม่เจอโลหะหนักเลยแม้แต่1ส่วนใน1ล้านล้านส่วนครับและเครื่องมือนี้สามารถตรวจได้ละเอียดขนาดไหนนั่นคือหากเรามีน้ำมันปลามา1ล้านล้านกรัมเนี่ยแล้วใน1ล้านล้านกรัมนั้นสมมุติว่ามีโลหะหนักเพียงแค่1ส่วนเจ้าเครื่อง ICP-MS นี้ก็หาเจ้าโลหะหนัก1ส่วนใน1ล้านล้านส่วนเจอครับนั่นจึงสามารถทำให้เรายืนยันถึงความปลอดภัยนะของทุกผลิตภัณฑ์ของนูสกินได้เลยหรือถ้าหากมีสารอะไรที่เรากลัวว่าจะปนเปื้อนมากับสารที่จะมาเป็นเครื่องสำอางในการดูแลผิวของ ageLOC แม้ว่าสารปนเปื้อนนั้นจะมีเพียงแค่1ส่วนใน1ล้านล้านกรัมของสารดูแลผิวนั้น เครื่อง ICP-MS ก็สามารถหาเจอได้ครับแล้วก็คัดแยกเอาสารสิ่งปนเปื้อนนั้นออกไปได้ครับนั่นจึงต้องบอกเลยว่า ICP-MS มีความสำคัญกับ S ตัวไหนครับใน 6S นั่นคือ S ตัวที่ 5 ครับเรื่องของการยืนยันถึงความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหทั้งมีศูนย์วิจัยที่ใหญ่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะในการวิจัยอันทันสมัยแบบนี้ครับจึงทำให้ ageLOC นะได้รับรางวัลการันตีนะครับอย่างมากมายเลยนะอันนี้นับถึงปี 2019 นะครับปรากฏว่า ageLOC นั้นได้รับรางวัลการันตีไปแล้วถึง 91 โปสเตอร์ทางวิทยาศาสตร์ 50 รางวัลการันตีระดับโลก 38 การนำเสนอผลงานทางวิทยาศาสตร์ครับ 32 สิทธิบัตรมีสิทธิบัตรหมายความว่าไม่มีใครสามารถมาลอกเลียนเทคโนโลยี ageLOC ไปจากนูสกินได้ครับและอีกถึง 26 การตีพิมพ์นะเอกสารทางวิทยาศาสตร์อีกด้วยครับนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าโอ้โห ageLOC นั้น เป็นสุดยอดนวัตกรรมเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการต่อต้านความเสื่อมชราอย่างแท้จริงเพราะเป็นนวัตกรรมที่พัฒนามาจากข้อมูลด้านการแสดงออกของจีนครับเอาละครับและในช่วงต่อไปครับจะขอพาทุกท่านครับไปพบกับข้อมูลใหม่ล่าสุดเลยของผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ ageLOC ที่จะวางจำหน่ายกันในวันพรุ่งนี้ครับนั่นก็คือ ageLOC True Face Essence Ultra ตัวใหม่และ ageLOC True Face Essence Ultra ตัวใหม่นั้นจะมีข้อมูลที่น่าตื่นเต้นขนาดไหนน่าใช้ขนาดไหนจะทำให้ผิวของท่านเนี่ยอ่อนเยาว์ขึ้นขนาดไหนก็มารับฟังจากเภสัชกรหญิงสาวสวยท่านนี้เลยนะครับช่วงนี้ขอส่งไมค์ต่อให้กับน้องนัทนะครับเภสัชกรณัฐยาวงษ์เจริญเกียรติครับ